ถึงสภาพที่หอมหากน้องไม่น่าได้ผมเปลี่ยนจากที่รักสนิทใจมันค่อยลดลงเป็นทุกทีแต่ก่อนเคยรักเคยดอมดมเคยชื่นชมไปทุกอย่างดีความรู้สึกไม่ค่อยจะดียกยิ่งเกลือกเสือกกายร้องไห้โฮเสียงโมโหเกิกก้องโมโหหานแม่รูปงามแม่คน กุรา
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ก็เจอกับน้าในแล้วก็
กับ นาโน
โอเค วันนี้เราจะมา รีวิวสินค้านะครับ ก็คือ นี่
โอ้ย
พอดีอันนี้จะเป็นจักรยานขาปั่นนะครับ ซื้อมาจาก
เฟซบุ๊ก
ใน Facebook นะครับ ก็ จะเอามาให้นาวาฝึกปั่นนะครับนี่ ก็ดูใน ตัว Facebook นะฮะก็ดูสวยดีนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูข้างในรู้สึกมันจะเบาๆนะฮะ ก็มาจาก Made in China นะครับเนี่ย เดี๋ยวเราไปแกะดูข้างในกันนะครับว่า ลักษณะ มันจะตรงกับตามรูปที่เขา ขายโฆษณาใน Facebook ไหมนะครับ เดี๋ยวไปแกะกันครับ ก่อนอื่น ไปเลย ตัดกล่องก่อน
ว้าว
อ๋อ ลืมบอกไปนะครับ อันนี้ เขาขายกันที่ 950 บาทพร้อม เก็บเงินปลายทางนะครับ ลืมแจ้งราคาไป
โอ้ย โอ้สวย
อ๋อ
สวยเลย
อันนี้น่าจะเป็นตัวเบาะนะครับนี่
ใช่
แยกชิ้นส่วนมาเดี๋ยวต้องไปนั่งประกอบกัน อันนี้ก็
โอ้ ตัวประกอบเนาะ
เป็นล้อนะ โอ้ล้อนิ่มๆ ไม่ใช่ล้อเหมือนล้อเติมลมหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ
อันที่ขับขี่อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อไม่ใช่ล้อเติมลมนะเหมือนล้อตันนิดนึงนิ่มๆอ่ะ
ใช่
นี่มีล้อหน้าล้อหลังนะครับ
แล้วก็ที่ขับ
โอ้ เอาละ อันนี้จะเป็น
ที่ขับ
อ๋อเป็นแฮนด์มันนะครับนี่
ใช่
ตัวจับ
ตัวจับ
นะ โอ้
นี่คืออะไรอ่ะ
อ๋ออันนี้จะเป็นตัวสายเบรกกับเบรกนะครับ จะประกอบถูกผิดผิดถูกถูกหรือเปล่าเดี๋ยวไปดูกันนะครับ
อ๋อมี นี่มีอันนี้ด้วย
ชิ้นต่อไปก็จะเป็น โอ้ ล่วงเลย อันนี้ล้อหลังนะฮะ ล้อหลังแล้วก็ตัวโครงของจักรยาน นี่มันตั้งท่าไหนนะโอเคอันนี้เขาจะ ประกอบมาให้แล้วนะครับเดี๋ยวเราจะไปใส่เบาะ ใส่ล้อหน้าล้อหลังวานไปนะครับ
ส่วนนี้
ไอ้นี่เป็น ล้อประคองหลังนะครับเนี่ย
ก้ามปู
สองล้อ
เหมือนก้ามปูเลยก้ามปู อันนี้คืออะไรหรอ
อ้าว อันนี้จะเป็นตัว ที่เขาเอาไว้ปั่นนะ
อ๋อที่ปั่น
ตัวนี้อย่าเพิ่งทิ้งนะเดี๋ยวไปดูกันก่อนอะไรมันชิ้นเล็กชิ้นน้อย
อ๋อมีที่จริงด้วย อยากเล่นจังเลย กด
อันนี้เป็น ตัวประคองล้อหน้านะครับโอ้เป็นเหล็กบางๆเองนะ โอเค เดี๋ยวเราไปหาเครื่องมือช่าง พวกประจงประแจเพื่อ ใช้ในการประกอบก่อนนะครับ เราเสร็จล้างกันก่อน เดี๋ยวสถานที่ประกอบเราไปอีกมุมนึงเพราะว่าตอนตรงนี้มันค่อนข้างจะแคบนะครับ เอาละ เดี๋ยวเราไปนั่งหาพัดลมสักตัวหนึ่งให้เย็นๆก่อนนะครับแล้วก็ไปนั่งประกอบกันไปได้ไหมครับ
ไปเลย
ไปเลย อันนี้เป็นอะไรครับ จักรยานใช่ไหม
กัน
อ๋อของใครของใคร อันนี้ของนาวานะครับ
นี่ไป
เดี๋ยวเราต้องให้รอเจ้าตัวเล็กนี่นอนก่อนแล้วกันนะเพราะว่า
แม น
อาจจะไม่ค่อยสะดวก ในการประกอบนะครับเพราะว่าไอ้เจ้าตัวเนี้ยโคตรแสบยุ่งเลย
นี่ แอน ดูใคร
ไปนอนกันก่อนแล้ว
นอน
ตัวนี้จะเป็น รูปภาพการประกอบนะครับเนี่ย ว่าลำดับ 1 2 3 4 5 6เนี่ยจะ ประกอบยังไงนะครับโอเค เดี๋ยวเราไปดูกัน ก่อนอื่นแกะผ้าถุง พวกพลาสติกออกก่อนนะครับ เลย โอเค นี่น่าจะเป็นล้อข้างล่าง พอดีเปิดมาเช็คอะไรดูแล้วครับขาด ลูกยางที่อยู่ตรงนี้นะครับไม่ครบ เดี๋ยวให้เขาส่งมาให้ใหม่นะครับ ก็ จะประกอบส่วนอื่นไปก่อน
อืม
เดี๋ยวเราไป
ลูกยาง
ประกอบล้อประคองนี่ก่อนนะครับ คงทำอะไรยังไม่ได้ รอใส่ตัวนี้ไปก่อนนะครับ ใส่ทั้งสองข้าง ก็ประคองแค่นี้ไปก่อน ต่อไปไปใส่ เอาเบาะนี้ประกอบก่อนนะครับ อันนี้เป็นตัวเบาะเลื่อนได้ น่าจะมี อะไรยึดอีกเนาะ เดี๋ยวลองดูกันก่อน
เย่
ประกอบตัวเบาะนี้เสร็จแล้วนะครับ อัดแน่นแล้ว
แล้วก็ใส่แล้วก็
ต่อไปใส่ตัว
บ๊ายบาย
ปั่นเนี่ยนะครับ ขันเข้าไปเลย มันมีข้างในข้างในใส่ได้ทั้งสองข้าง
ข้างหนึ่งแบบ
ขันเข้า
หมุนอีก
อ๋อ มันหมุนทวนเข็มนะฮะ ใส่เข้าไป โอเค อีกข้างหนึ่ง ด้านนี้ อันนี้ประกอบตัวปั่นเสร็จแล้วนะครับนี่ สองข้างละ โอเค เดี๋ยวตรงนี้ไปประกอบล้อหน้าไว้ก่อน เดี๋ยวรอ ลูกยางตัวนั้นมานะครับ เราก็ค่อยไปใส่ มันหันด้านไหนนะ น่าจะหันได้สองทาง เดี๋ยวล้อหน้าใส่ก่อนนะครับ นี่เดี๋ยวประมาณนี้ เสร็จแล้วก็ใส่บังโคลนไว้ก่อนนะครับ ล็อกให้แน่นเลย เสียดายอะไรไม่ครบนะครับ ใส่ได้แค่นี้ก่อน ตอนนี้ประกอบเสร็จแล้วนะครับ ออกมารูปลักษณ์แบบนี้ ก็คืออะไร ขาดไปหนึ่งตัวนะครับ และแล้วลูกยางคอรถก็มาถึงแล้วนะครับ นี่อะไรตัวสุดท้าย น่าจะ ใช่หรือเปล่า เดี๋ยวไปแกะดู แกะมาแล้วนะครับ ก็ หน้าตาเป็นวงกลมๆสองลูกเนี้ย เดี๋ยวไปประกอบกันเลย เป็นจักรยานพิการมาเกือบอาทิตย์แล้ว วันนี้ก็ลูกยางสองตัวเนี่ยนะครับ เนี่ยเขามาส่งให้แล้ว เดี๋ยวเราจะประกอบ ใส่ตรงคอมันเนี่ยนะครับ น่าจะเหมือนตามรูปนี้นะนี่นะ เดี๋ยวเราไปประกอบกันก่อนนะครับว่าเขาใส่กันยังไง <coughs> ก่อนอื่นก็ ล้อที่เราประคองไว้เนี่ยฮะ เอาออกก่อน ก็ ลูกยางน่าจะ ใส่หงายอย่างนี้ไปอย่างนี้นะครับนี่ แล้วก็เอาตัวนี้สวมเข้าไป นะ นี่ให้มันมิดคออย่างนี้นะครับ ด้านนี้ก็เหมือนกันน่าจะคว่ำลงเหมือนกันนะ ปึ๊บ คือลูกยางตัวสองตัวนี้ก็เหมือนจะเป็นตัวประคองไม่ให้ตัว ระหว่างก้านล้อเนี่ยกับตัวโครงเนี่ยมันงกเงกนะครับ จากนั้นเราก็ เตรียมแฮนด์ตัวเนี้ยแฮนด์ของจักรยานเนี่ยครับ ใส่เข้าไป เราจะใส่แนวนี้นะ อ๋อนี่จะมีปุ่ม นี่ฮะ สองตัวนี้นะเนี่ยมันสามารถกดได้ ก็คงจะเอาไปล็อกกับตัวเนี้ยฮะสองช่องเนี้ยนะ ลองกดเข้าไปดูนะ โอเค นี่ตรงนี้มันยังไงนะอ๋อต้องคลายน็อตออกนิดหน่อย คลายเสร็จก็ ให้มันตรงๆนะครับหมุนเข้าไป โอเค ออกมาเป็นรูปร่างแล้วนะครับนี่ก็ประมาณนี้ โอเคแล้วก็ทีนี้ เหลืออีก2ส่วนประกอบนะก็คือ ตัวเบรกเนี่ย เบรกของล้อหน้านี่นะ ทั้งคันก็มีแค่เบรกตรงล้อหน้าอย่างเดียวนะครับ เบรกกับสายเบรกแล้วก็ บังโคลนนะฮะอีกตัวนึง มัน น็อต อ๋อนี่น็อตนี่มันน่าจะยึดกับ นี่เห็นแล้วฮะ มันจะมีรู ระหว่างกลางล้อนี่นะครับเนี่ย เดี๋ยวเราไป ลองประกอบตามรูปอีกทีนึง เบรกนะครับ อยู่ตรงไหนนะ โอเคเห็นแล้วนะครับนี่ เดี๋ยวเราไปลองใส่กันก่อนนะครับ ตรงนี้แน่นแล้วก็หวังว่า เวลาลูกเอาไปขี่เนี่ยคงไม่แบบคอหลุดออกมานะ ตอนนี้เราก็จะมา ใส่เบรกก่อนนะครับ เราคลายน็อตนี้ออกก่อน มันจะมีน็อตตัวนี้กับตัวเหมือนคล้ายๆแหวนนะ สองตัว ลอง มันจะใส่ด้านนี้นะ ตรงรูนี้นะครับ ใส่เข้าไปก่อน แล้วก็แหวน น่าจะแหวนเนี่ยเดี๋ยวแหวนยังใส่ไม่ได้นะครับลืมไป เอาบังโคลนนะฮะบังโคลนเนี่ยชิ้นเนี่ยใส่ไปด้วย ใส่อย่างนี้นะ เอาแหวนรองเข้าไปนะครับแล้วก็ ขันน็อตตัวเมียเข้าไปนะครับ น่าจะออกมาเป็นหน้าตาอย่างนี้นะ นี่ออกมาเป็นงี้นะครับ เอา สายเบรกเนี่ยฮะไปใส่กับ ตัว ด้ามจับเบรกนี้ แล้วเราก็ มาปรับแต่งเบรกนี้นิดหน่อยนะครับ คือมันอาจจะ เขาเรียกอะไร เนี่ยเบรกไม่พอดีนะฮะ ได้แล้วนะ แล้วก็ตรงนี้นะฮะนี่ ใส่ให้เรียบร้อยแล้วนะครับก็จะประมาณนี้นะฮะ ก็เป็นอันว่า เรียบร้อยนะครับให้มัน หมุนน็อตทุกจุดให้แน่นแล้วกันนะครับก็คือ ให้มันพับได้พอดีนะครับ จุดนี้สำคัญ โอเคเสร็จแล้วนะครับ แถมออกมาอย่างนี้นะครับเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเย็นนี้เราจะเอาไปให้นาวารีวิวตรง ลานกว้างๆแถวตลาดนะครับ เรียบร้อยนี่มันก็จะประมาณนี้ โอเคนะครับ โอเคไหมปั่นดูดิ โอ้ได้ของเล่นใหม่นะเว้ย ปั่นได้เลยลูก ได้ของเล่นใหม่แล้วฮะไปเลย
ไหน
นี่ไง กลับมาโรงเรียนเอาเลยนะครับนี่เรียบร้อยจักรยานคันใหม่ของเขา ก็โอเคนะครับ
โอเคค่ะ
สำหรับการ รีวิวการ ประกอบจักรยานของนาวานะลูกชายของผมนะ ก็เสร็จ ลุล่วงไปด้วยดีนะครับ ประกอบเสร็จแล้วก็นำไปใช้ได้จริงนะครับตามที่อยู่ในคลิป ก็ เดี๋ยวคลิปหน้านั้นเราจะมี การรีวิวอะไรอีกนั้นเดี๋ยวไปดูกันอีกทีนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอลาไปก่อนนะครับเพราะว่า
ดึก
มันดึกแล้วนะครับ
แล้ว
สำหรับวันนี้ก็ขอ สวัสดีครับบ๊ายบาย
เป็น ค่ะ